สมสีแนะครับไม่ส่มได้ไหมคุณต้องส่งก็ได้ไปหาเพื่อนๆจับทิวดีกว่าไอ้เนี่ยทุกคนเรามาบอกสีเนื้อหัวกนันไหม 大市啊，趁大市发，趁大市的人，趁大市的人变咗富嘅，系咪？趁大市热，捧大市热。诶诶，我冇讲你跳晒咗。啊，我、欸、们、啊、需要他们啊。这边呢，สนใจ嘅我们。你呢位同学变翻汤咗？ แล้วนายยางเห็นชันมันฟัยูรอนี่นายทำม,มาปีทำไมพวกคุณมันเลวพี่ทีค่ะวันนี้เราไปห้างกันค่ะโอเคครับน้องสวยว